ครับสวัสดีครับ ทุกคนครับ ที่กำลังติดตามรับชมคลิปของอนันต์ ออนทัวร์ครับเมื่อนี้มา ตลาดนัดหนองกุงกระต่ายอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม เมื่อนี้นัดของวันที่14 ตุลาคม 68 ครับมื่อนี้ง่วงกับเขามาหลายนี่ครับเด้อ ในหอยเบียดกับเขามาซื้อหลายนี่กำลังต่อรองอยู่ครับนี่ ไปเบิ่งงวดถึงไงครับ
งวดถึงไง
ไปเบิ่งบัดนี้พี่น้อง สูง100 ป้าดครับ
เดวิด โฆษณา
170ตัวนี้บ่ มีครับมี170มีใหญ่น่าจะได้ตันหนึ่งอยู่ด้วยครับ
170บวกครับ
น้ำหนักน่าจะตันแล้ว มาเลยผู้ที่ซื้อโลละ80 บาท ตันหนึ่ง เป็นเงินจากบาทคือตันหนึ่งไหม 80,000ดิ
ตันหนึ่งก็ 80,000 ครับ
คุณอ่ะลองมือกันแล้ว
ไทยบอกกันน้อยๆในเจ้าของงวด
เจ้าของงวดอยู่เนี่ย
นี่ละบอกน้อยๆ
โอ้ เจ้าของงวดพูดน้อยๆว่ะ เอาเขาให้เท่าไรเขาให้เรา
ถามมันเดวิด
อ๋อก็ต่ออยู่เลยครับเลยโอ้ใหญ่ครับเนาะ เอาให้เวียดต่ออยู่ ได้ยินข่าวว่าให้เรา 70,000แต่ว่าพันเอาเนาะ
Nhưng mà đưa hàng đi về là bộ mới là
นี่เวียดนามเขาเจ้าต่ออยู่ โอ้ใหญ่ครับใหญ่ครับพี่น้อง
Không, cho mà rơi 70 là tao vẫn nhô.
นี่ครับ ในห้อยเวียดต่ออยู่
75
75ขึ้นมาแล้ว75
Lọt chết.
ฮะ
Lọt chết.
ตังมันก็ตันหนึ่งแล้วนี่
ตันหนึ่งแล้ว80 บาท 80,000
เอาโล75 75ละตันหนึ่ง
ตันหนึ่งไม่ได้ตันหนึ่ง
มันได้เท่าไหร่กันเพราะว่าตัน
อันนี้น้อยเก้าเยก ขายเท่านี้มาเสียงนี่หลอดตันยัง
กำลังต่อรองกันอยู่กับเวียดนาม
ตัน
ประมาณ1 ตัน อ่ะ75ครับ เจ้าของเสียว75เวียดให้รอด7โอ้ก็ใหญ่ครับเดียวใหญ่ครับเดียว นี่ครับกำลังต่อรองกันอยู่
มีตัวเดียวนี่ละ
กำลังต่อรองกันอยู่ เจ้าของมันเสียเขียวๆเจ้าของมัน ห้อยเวียดกำลังต่ออยู่ นี่ห้อยเวียดเขาจะวนนี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งอยู่นี่ ตัวหนึ่งอยู่นี่ เอา ครับกับตลาดก็ถือว่าคึกคืนพอสมควรแหละครับ
บอยมาวันนี้6387ครับ6387ขอนแก่น ถ้าไม่ทำอะไรก็นำรถออกครับ ขอเพิ่ง5151จังหวัดนครราชสีมาเชิญเลยครับ
มื้อนี้อากาศบ่แดดได้อพี่น้องเด้อ งัวเลี้ยงก็หลายครับงัวเนื้อก็มี
เราให้8,500ครับ แข็งปันนั่น ปันหินพ่อแข็งปันหินบ่ตรงๆอีหลีบ่แม่นว่านั่นดิมัน ผมเสียว20,000ครับบ่ตรงๆว่ากับเรา
เรา34บอกใบไม้ต่อเต่า6799นะครับ6799ที่จอดขวางอยู่หน้ารถผ้าเขาเนี่ยเอาออกด้วยบจ6799บุรีรัมย์ครับอยู่ไหนครับโชเฟอร์
เอาหัวเถือกแล้ว
เอาจอดหน้ารถผ้าเขาอยู่เนี่ยกรุณาไปจอดที่ไหนครับ
ให้โจจะไปซื้อหัวน้ำน้ำตัวเนาะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปถึงลูกค้าผู้ขายนะครับใครตกลงที่ขายวัวในราคา 7,500 ให้กับนายห้างทะเบียน นายห้างหมายเลขโทรศัพท์นะครับ 085 882 0139 นะครับ ลูกค้าท่านใดที่ขาย
เออ
วัวกับนายห้าง
หอยเวียดมาหลายกลุ่มเลยครับเนี่ยหอยเวียดมาหลายกลุ่ม
882 0139
หลายกกหลายกลุ่มเลยครับหอยเวียดมา บ่แม่นว่ากกเดียว
มาพบผู้ซื้อด้วยนะครับ
นี่ชุดหนึ่งชุดหนึ่งอยู่นี่ชุดหนึ่ง ย่างเบิ่งสีริมๆจักหน่อย อุปกรณ์
อะไรครับ อะไรครับ45อะไรครับ4ตัวใบไม้วอแหวน1787ตาราคาต้องขยับรถไปใหม่นะครับรถตรงนี้ไม่ใช่ท่าลงนะครับ ข้างในเขาจะออกไม่ได้ครับมันติด นะครับ เกินอาล็อกข้างหน้ามาขยับรถก่อนครับบันขยับรถก่อน
ไม่ยากหรอกคือตัวไม้ก็ได้มือดอกม้วน 7,500 17,500
สำหรับรถนะครับหมายเลขทะเบียนขอพึ่ง5151นะครับนครราชสีมา เชิญรับกุญแจได้ที่ออฟฟิศทางเข้าประตูหนึ่งนะครับ5151นครราชสีมา
สวัสดีครับผม
ได้ที่ออฟฟิศทางเข้าประตูหนึ่งครับประกาศหลายรอบแล้ว ไม่มาเอารถออกนะครับเชิญรับกุญแจที่ออฟฟิศครับ
เอาสี่สักแนวครับลูกไปส่งลูกเอา5,200
ไม่ อันไหนวะ แพงครับพวกเอานี่บ่เอาเก่า
7,000 ค่อย5,500
82-542 ได้รับเวลาด้วยครับนานแล้วครับนานแล้ว บล7334มาจากทางนำรถออกจากท่าครับ บอใบไม้รอดี7334มาจากทางครับจอดอยู่ขวางท่า5 คนติดคุณดามานำรถออกด้วย ก็หรอ ท่านไม่มีที่ตัว ฮัลโหลครับ เป็นบัตรจอด VIP นะครับจุดนี้นะครับท่านดูข้างหลังนะครับ บอใบไม้รอลิง7334มาจากทาง มาด่วนเลยครับมาด่วนเลยรถเจ้าของที่เขามาครับ มาส่งวัวแล้วนะครับอยู่ประตูหลังตรงนี้ต้องจอดอยู่ด้านหลังนะครับ ถ้าท่านซื้อตั๋วอยู่ด้านหลังนะครับ บอใบไม้รอลิง7334มานะครับ ด่วนเลยรถออกด่วนเลย ไม่งั้นท่านจะโดน500นะครับ ไปเชิญนะครับเชิญเลยครับ
กำลังสีมากันมีเลยครับเด้อ กำลังสีมากันมี ขึ้นรถเราก็หลาย ถือว่าตลาดมื้อนี้ซื้อขายกันดีอยู่ครับเนี่ย ค่อนข้างจะบางเลยครับในช่วง 11 นาฬิกาชมเพศนี่แหละ ถ้าไม่ว่างอยากเบิ่งหลายๆอยากเลือกได้หลายๆแต่มาแต่เช้าด้วยครับเด้อ มาแต่8 โมงเช้าเลยครับ7 โมงเช้าเลยครับ เพราะว่าขันมาสวยนี่สิบ่ทันเวียดนามเด้ งัวดีงัวงามเวียดนามจัดไปหมดเลยครับ งัวงาม แต่พี่น้องสิมาหาซื้องัวงาม แต่ว่าจะเสาจักหน่อยนะครับเนาะ
4351ครับ4351 มหาสารคาม
บ่แม่นว่าบ่มีเขาสนามนะครับงัวงามก็มีเขาหลายคือกัน
บอยไม้เราดิน 4351มหาสารคามเชิญมารถออกครับ
แต่ว่าเขาเจ้าก็ซื้อไปหมด ก็เหลือแต่พวกคงๆเข่งๆที่นะครับเนี่ย
ขยับรถออกครับขยับรถออก
ราคาก็พอซื้อพอฟังอยู่หรอกครับ
บอยไม้เราดิน4351มหาสารคามครับ
นี่จังซี่ครับจังแม่ลูกอีก
292 2924มานะครับอ่ะ
งามบางคนอยู่เด้นี่
ท่านจอดทำไมนี้ครับ
3 ตัวต้นนี่ไหม
6 ล้อนะครับขวางทางฆ่าเขาเลย82 2924มหาสารคามครับ ขอความกรุณาให้ไปจอดข้างนอกเลยครับ ตรงนี้ไม่ใช่ที่จอดครับ ขยับด้วย
ทาเทียบงัวครับเนี่ยโอ้ปรับปรุงมาเรื่อยๆเว้ย ทาเทียบงัวครับเอารถมา รถใดขั้นสูงนี่พอดีมับเลยเนี่ยขั้นใดขั้นสูงเนี่ย นี่คือทาเทียบรถเนาะครับเนาะ ขั้นใดขั้นต่ำรถต่ำของผมต่ำๆพุ่น นี่ครับมาตรฐานครับมาตรฐานสนาม ทาขึ้นงัว นี่ทาหนึ่งพูนทาหนึ่งครับพูนอีกทาหนึ่งนะครับ นี่อีกทาหนึ่งสี่ด้านเลยครับสี่ด้านด้านมีอาหาร ด้านอาหารพร้อม นี่คือมุมสูงครับ สนามกับบรรจุงัวได้คันเต็มๆเอียดดีประมาณ 3-4 พันตัวนะครับเนี่ย 3-4 พันตัวประมาณ หรือน่าจะหลายกว่านั้น งัวถึกพอพันครับ พี่น้องอยากซื้อลอตเตอรี่เด้อครับเด้อมาในสนามเลยครับ ลอตเตอรี่ไม่ให้เลือกหลาย
เห็นว่ากูโอนเงินไป เป็น10,000ประเทศนี่ เนี่ยมึงต้องโอนมากูกินเนี่ย ว่าถือน้ำมันจะ ไปหมดแล้ว เราจะเฮ็ดใบ
บอยไม้ลาลี4351มหาสารคามครับ8275426ครับ นานแล้วครับนานแล้ว เทวดาฟาร์ม เอาหัวลงรถแล้วทำรถออกด้วยครับเทวดาฟาร์ม
แม่จ้อยจ่อย ลูกอ้วนงามงาม
นะครับที่จะออกนะครับ
แดงฉ่ำๆแดงเข้มๆ
นะครับเส้นด้านหลังนะครับรถเปล่านะครับ รถเปล่าทุกคันให้ใช้เส้นทางด้านหลังนะครับ ถึงตู้เลี้ยวขวานะครับถึงตู้เลี้ยวขวาออกด้านหลังครับ รถเปล่าออกด้านหลังเลยนะครับจะมีทางออกครับ ด้านหน้าไม่ให้ออกนะครับด้านหน้า หน้าตัวนี้เป็นวัวเข้าแล้วก็วัวรถวัวเท่านั้น
ขายไปสองตัวยังไม่เหมือนเลย เหลือสองตัวนะมือละตัว
สำหรับลูกค้าที่ มีวัวชนรถด้านหน้า ไฟเลี้ยวเนี่ยเขาหลุดนะครับกรุณามาเคลียร์กันให้เรียบร้อยด้วยครับ รถที่จอดอยู่หน้า1/1ต้นมะขามอยู่นะครับ ทะเบียน808429นะครับนครนายกนะครับ ท่านที่เป็นเจ้าของวัวนะครับมาพบโชเฟอร์เจ้าของรถด้วยนะครับ
เอา
เพื่อจะมาตกลง
นี่ครับ
เลาะ
ได้มาในโลกรางวัล
เคลียร์นี้จบครับแค่นี้นิด
ใส่
นี่ได้ขายแล้วล่ะ
เดียว
เนี่ย
ได้สามตัวตัวนี้ขายแล้ว
ว่าลงแล้วเนาะหั่นน่ะ
โอ้
เอา
มารุ่นโมกินเขาอยู่
เดี๋ยวนี้ท้ายอยู่ลงแล้วเนาะหั่นน่ะ
เออ
ขายแล้ว
ขายแล้ว
ไหวให้ส้มใด
7,000 7,800
ให้เวียดนามติให้ส้มใด
ครับว่า เอารถเมียนหัวว่าขายแล้ว7,800
อ๋อเอาไข่ตัวไหนเนาะ
ฮะ
มาสวยๆไข่ด้วยล่ะ มันเริ่มมาต้องมาเศร้าเด้อ
วันนี้ ไฟ
อืม
สมเบิดมันตาย
เออ
ถ้าที่เฮ็ดได้
อันรถอ่ะ
เอาทางมาเฮ็ดว่าสมเบิด น้ำบาดาลนะ
อ๋อ
หัวนมนะว่ามีน้ำล้างเลย
มันก็เลยโดน
เออเมื่อวานนี่มันไฟดับ
เออ
ดึงเคียงบ่ติดมันมืดยังไฟ ที่ส่งรุ่นหมูนม
ใครอยู่หมัน
บัดนี้ยามเช้า
เออ
ไฟ ฟ้าห้อง
ฟ้าห้องก็เป็นที่กันในทางคุณก็ได้
ฟ้าห้องนี่
อยู่บ้านผมว่าต้องห้องดับรถไฟ
เขาได้ยังกันตัวสปากันในกลมๆอย่างในน่ะ
เออมันช็อตบ่
มัน
วิวขาด
พงขึ้นเลย
อ๋อ
น้ำบ่ไหล
เออ
ติดอยู่ไฟแต่ว่าน้ำบ่ไหล เห็ดเลยเตือนขึ้นเดี๋ยวนี่เราเล่นเฝ้ากินข้าวดึงวัฒนา
ใครอยู่ได้ล่ะ
โอ้ยมุนเอเล่เลย
มา ใครอยู่มาได้ขายเลย
มุนเอเล่เลยวะ
เออ
งานเข่าสองงานเลย
ก็ตัวนี้หนาใช่ปะ
เนี่ย
หนาดีเถอะ กำลังต่อกันอยู่เลย
เอาดีเนาะ
ถ้าได้พวกเขาเจ้าจะขายสามจะดีเนาะ
ไม่รู้อ่ะ
เออ
เจ้าอยู่ใส่นะ
อันนี้เบิ้งบรรยากาศซื้อเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เช็คราคางวดครับ ตัวงวดบางเรา งวดเขาเจ้าซื้อออกหลายแล้วนะครับ
หลายรอบแล้ววัวตัวเดียวไม่ยอมเอา
เอาพอชิมนะใช่ไหมครับ คลิปนี้สวัสดีครับ